สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเบลฟอร์ดนะคะ วันนี้นะคะเบลจะพาทุกคนนะคะมาดูรถคันด้านหลังนี้เลยค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Next Gen XLT 4 ประตูค่ะ สีน้ำเงินหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าคันนี้เบลมีการตกแต่งอะไรให้กับตัวรถคันนี้บ้างค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้นะคะมีการเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะคะ FORD สีดำตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ขลิบเป็นสีน้ำเงินแบบเดียวกับตัวรถเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบที่มีไฟด้านบนนะคะ แบบ 3 จุดแบบนี้ค่ะ ในส่วนของไฟด้านบนนะคะ อันนี้เลือกเป็นสีส้มนะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเรามีให้เลือกด้วยกัน 2 สีค่ะ จะเป็นสีส้มก็ได้หรือสีขาวก็ได้นะคะ แล้วก็เพิ่มนะคะในส่วนของครอบไฟหน้าค่ะ รุ่นนี้นะคะก็เป็นครอบไฟหน้าดำด้านนะคะ รับกับกระจังหน้าทรง Raptor แบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้าของรุ่น XLT นะคะเขามาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นไฟแบบ LED แล้วนะคะ มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วยค่ะ มาดูกันที่กันชนด้านหน้านะคะ รุ่น XLT นะคะ กันชนด้านหน้าเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอก LED ค่ะ ซึ่งไฟตัดหมอก LED ของ Next Gen เนี่ยเขาจะทำงานตามการหักเลี้ยวของพวงมาลัยด้วยนะคะ แล้วก็ XLT เนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์พิเศษก็คือตัวครอบไฟตัดหมอกเนี่ยเขาจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเขาให้ในส่วนของห่วงลากจูงมาจำนวน 1 ห่วงค่ะ ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของตัวรถแบบนี้เลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างค่ะ ในส่วนของด้านข้างคันนี้นะคะ ก็มีการติดเพิ่มในส่วนของคิ้วซุ้มล้อนะคะ เป็นสีดำด้านแบบมีหมุดสีเงินแบบนี้เลยนะคะ คิ้วซุ้มล้อตรงนี้ขนาด 6 นิ้วค่ะ ก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติดูมีแบบว่าโป่งออกมานิดนึงนะคะ ดูแบบว่าแปรๆขึ้นนะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของยางค่ะ ตัวยางนะคะเดิมๆเนี่ยเป็นยางแบบ highway terrain นะคะ แต่คันนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นแบบ mud terrain ค่ะ แล้วก็ในส่วนของสเปคยางรุ่นนี้ที่เปลี่ยนก็คือเป็น 33คูณ12.5 แล้วก็ล้อแม็กขอบ 20 ค่ะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะคะก็คือเป็นสีดำขลิบเงินแบบนี้นะคะ ก็สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็คันนี้มีการยกขึ้น 2 นิ้วค่ะ แก้มด้านข้างนะคะ ก็เป็นคำว่า bi-turbo นะคะ ก็บอกว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นตัวเทอร์โบเดี่ยวค่ะ ให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างของรุ่น XLT ค่ะ เขาก็จะมาให้เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนค่ะ คันนี้มีการติดเพิ่มในส่วนของราวหลังคานะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยในรุ่นของ XLT เนี่ยเขาจะไม่มีราวหลังคามาให้นะคะ แต่อันนี้ก็คือเราติดเพิ่ม เราสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะคะ เป็นราวหลังคาสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้มีการติดในส่วนของคิ้วกันสาดค่ะ แล้วก็ฟิล์มกรองแสงอันนี้ติดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูที่เบ้ารองมือจับค่ะ ก็มีการติดในส่วนของเบ้ารองมือจับสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มือเปิดประตูรถของรุ่น XLT เราเป็นแบบ smart key นะคะ ก็คือเราแค่มีกุญแจติดตัวนะคะ เราก็สัมผัสแบบนี้เพื่อล็อก สอดมือเพื่อปลดล็อกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านล่างค่ะ บันไดข้างเนี่ยก็ให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ บันไดข้างของรุ่น XLT ก็เป็นแบบเซาะร่องเล็กนะคะ สีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ก็กันลื่นด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่องระบายน้ำเล็กๆนะคะด้านหลังค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ คิ้วซุ้มล้อ 6 นิ้วหมุดเงินแบบนี้ล้อยางแบบเดียวกับด้านหน้าค่ะ แต่ว่าในส่วนของระบบเบรกของรุ่น XLT นะคะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกนะคะ แล้วก็ช่วงล่างของ XLT เราเป็นแบบ twin tube ค่ะ มาดูตรงนี้นะคะ ก็เป็นบันไดเหยียบขึ้นกระบะท้าย อันนี้มีมาให้ในรุ่น XLT เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาไว้เวลาที่เราต้องการขึ้นกระบะด้านหลังนะคะ ไม่ต้องไปเหยียบยางแล้วนะ เราสามารถเหยียบตรงนี้ขึ้นได้เลยค่ะ ไฟท้ายค่ะ รุ่น XLT นะคะ ไฟท้ายเขาจะเป็นฮาโลเจนแบบนี้นะคะ เบลก็ติดในส่วนของครอบไฟท้ายไปค่ะ นี่สีดำด้านหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ฝาครอบท้ายค่ะ ฝาครอบท้ายกระบะเป็น FORD สีดำด้านตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เว้นในส่วนของโลโก้ไว้ เพราะว่าใต้คำว่าโลโก้ Ford เนี่ยมันจะมีในส่วนของกล้องมองหลังค่ะ ที่เอาไว้ทำงานนะ เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังนะ แล้วก็คำว่า Ranger ก็เป็นแบบปั๊มเข้าไปแบบนี้ค่ะ กันชนท้ายนะคะ XLT มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กันชนท้ายของ XLT เนี่ยเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ก็ลงตัวค่ะรุ่น XLT นะคันนี้ 889,000 บาทค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนิดนึงนะคะ ก็ภายในนะคะก็จะเป็นภายในสีดำนะคะ แล้วก็มีแอร์ตอนหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของรุ่น XLT นะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีในส่วนของ power outlet 12 โวลต์นะคะอำนวยความสะดวกเรียบร้อยนะคะ ห้องโดยสารก็ กว้างขวางค่ะ นั่งสบายนะ มาดูกันต่อในส่วนของผู้โดยสารตอนหน้าบ้างค่ะ ผู้โดยสารตอนหน้านะคะนี่แผงประตูเนี่ยเขาก็จะเป็นวัสดุบุนุ่มนะคะแล้วดีไซน์มือเปิดก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เวลาเปิดก็ง่ายๆค่ะ เราไม่ต้องใช้ 2 มือละบีบมือเดียวแบบนี้ก็ขึ้นลงรถได้สะดวกสบายมากๆแล้วค่ะไปดูกันต่อที่ด้านในค่ะ ช่องแอร์นะคะ ดีไซน์กรอบช่องแอร์เขามาเป็นแนวตั้งนะคะ แล้วก็ตัวกรอบเนี่ยเป็นสีดำ gloss black ก็ให้ความหรูหรามากๆเลยค่ะ แล้วก็ ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับการควบคุมค่ะ เราสามารถตั้งระดับสูงต่ำของไฟหน้าได้นะคะ ถึง 4 ระดับ แล้วก็ต่อมาตรงนี้ก็เป็นการเพิ่มหรือลดแสงในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์แล้วก็ควบคุมเกี่ยวกับไฟหน้าค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นระบบ push start เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยว เราไปดูในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์ที่เบลแจ้งไปนะคะ ก็คือรุ่นนี้นะเป็นหน้าจอดิจิตอลขนาด 8 นิ้วค่ะแบบนี้เลย สวยงามมากๆค่ะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีระบบ Cruise Control ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอกลางค่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นหน้าจอกลาง Sync 4A ขนาด 10.1 นิ้วนะคะ จออันนี้นะคะรับรองรองรับไม่ใช่รับรอง รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเขาก็มีในส่วนของ ปุ่มนะคะควบคุมเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศนะคะ แล้วก็ล่างสุดเนี่ยยังมี wireless charge ให้อีกนะคะ แล้วก็ยังมีในช่องUSB เป็น Type A และ Type C นะคะอ่ะหัวเกียร์นะคะก็สวยงามสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่วางแก้วน้ำเรามีมาให้ 2 ตำแหน่งนะคะ แล้วก็มีที่วางแขนด้วยนะคะ ในส่วนของที่วางแขนนะเดี๋ยวเบลเปิดให้ดูนิดนึงนะคะ ที่วางแขนเนี่ยด้านในนะคะก็ค่อนข้างกว้างนะ เก็บของได้เยอะค่ะ แล้วก็ยังมี power outlet ให้อีก 12 โวลต์เช่นเดิมค่ะ มาดูกันที่เบาะค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะคะ อันนี้เบาะผ้าสีดำลายสปอร์ตนะคะ ก็ อันนี้ก็เป็นมากับตัวรถแบบนี้เดินด้ายสีเทานะคะ ก็สวยงาม แล้วก็ในส่วนของเบาะเนี่ยเป็นแบบปรับธรรมดานะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับรุ่น Next Gen XLT 4 ประตูราคาตัวรถเกียร์ธรรมดา 889,000 บาทนะคะ มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดนะคะ 5 สีค่ะ ขาว ดำ เงิน เทา และสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 934,000 บาทค่ะ ภายนอกเนี่ยคือเหมือนกันเลยนะคะ ต่างกันแค่ระบบเกียร์เท่านั้นนะคะ แรงม้าตัวรถอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ก็คันนี้นะคะก็ถือว่าแต่งสวยๆ เตรียมส่งมอบเช่นเดียวกันค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจในรถ Next Gen นะคะ สามารถทักมาสอบถามนะคะ หรือปรึกษาก็ได้ หรืออยากแต่งรถแบบไหนนะคะ มีแบบในใจหรืออยากให้เบลช่วยส่งแบบให้ดูเป็นตัวอย่างก็ทักเข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือโทรมาสอบถามที่เบอร์ 0946951429 นะคะฟอร์ดพระนครนะคะ เกษตรนวมินทร์ค่ะ อยากออกรถฟอร์ดป้ายแดงแต่งจัดเต็มต้องเบลพระนครนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดติดตามกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เบลนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ